สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo ก่อนอื่นก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับทางช่องก่อนนะครับ
เอา
สวัสดีครับพบกับช่อง
Tampaidoo
Tampaidoo นะครับ วันนี้แอดจีเจ อยากกินอะไรเอ่ย
KFC
KFC นะใช่ไหมครับ วันนี้มีโปรโมชั่น ไม่รู้ว่าจริงหรือจริงไม่จริงไม่ทราบนะครับโอ้ยงงเลยนะครับโอ้ยอะไรเนี่ยแอดจีเจอะไรมาเนี่ยต้นอะไรเนี่ย
ไม่ตุย
คุยเรื่อง KFC นะครับ KFC วันนี้ มีเพื่อนๆส่ง ข้อมูลมาให้นะครับ ไม่รู้ KFC มีอยู่ 3 วันนะครับ 199 บาท 9 ชิ้น จริงไม่จริง เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กัน โอเค แอดจีเจเราไปกันเลย พาน้องดูหน่อย น้องชื่ออะไร
เอามาใส่
ตุ๊กตา มาดูสิ
เจมาใส่หัวได้อะมันยืดเกินอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้า KFC กัน
ดูดิ
ว่าหนูอย่าไปใส่
เราก็มาถึงแล้วนะครับ สำหรับ KFC แต่เป็นแบบ ทางเข้า Drive Thru เดี๋ยวเราไป ชมกันว่ามีจริงหรือเปล่านะครับ หรือว่าต้องเดินลงไปซื้อ นี่นะครับ เจอแล้ว KFC ที่ รวมโชค ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ รวมโชคมอลล์ นี่นะครับ เป็นทาง KFC Drive Thru ใครไม่เคยมาก็ลองชมได้นะครับ ระบบจ่ายตังค์ จอดรถ อันดับแรกก็รอคิวนะครับ จุดสั่งอาหารนะครับ จุดนี้ นี่นะครับ โอ้299หรืออะไร10 ชิ้น 199
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะโปรโมชั่น199
ที่เป็นไก่9 ชิ้นนะคะ
ใช่ค่ะที่ว่าจัดโปร3 วันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้จัดเลย
ใช่ค่ะ
เป็นไฟจัมโบ้หรือว่านักเก็ตในราคา39 บาททานเพิ่มด้วยไหมคะ
เอาไหมคะ ไม่ค่ะ
ค่ะในเซ็ตไม่มีเครื่องดื่มแล้วเป็นช็อกโกแลตเย็นชาเขียวหรือว่ากาแฟสดทานเพิ่มไหมคะ
ช็อกโกแลตเย็น
ช็อกโกแลตเย็นค่ะหนึ่งแก้ว
ช็อกโกแลตเย็นนะคะเป็นหวานปกติเลยไหมคะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
สองรายการนะคะ
เพิ่มซอสพริกนะครับ
ค่ะสองรายการค่ะ
238 บาทชำระเงินช่องถัดมาได้เลยนะคะ
ไก่เยอะ โอเค
ค่ะ
นี่นะครับ ก็จะเป็นการชำระ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เงินนะครับ วิ่งไปตามทาง ถ้าใครไม่เคยมาก็ดูตามแอด ไปนะครับ เลี้ยวขวารอรถคันหน้ามาก่อนเรา เราก็ต้องรอคิว ชำระเงินนะครับ ตรงนี้ โอเค นี่นะครับ ก็จุดชำระแคชเชียร์นะครับ
เดี๋ยวรอไปเสร็จสักครู่นะคะขอบคุณค่ะ
โอเค แล้วก็ ทำการรูดบัตรเรียบร้อย เราก็รับใบเสร็จมาใช่ไหมครับ ในราคา 230 บาทนะครับ เพราะว่าเพิ่มช็อกโกแลตเย็นนะครับ ในราคา 199 สำหรับไก่ 9 ชิ้น 3 วันเท่านั้นมีจริงนะครับ แอด Tampaidoo มาถึงจุด KFC เลยนะครับนี่
Okay.
นี่จุดรับอาหารแล้วก็รอคิวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเราไปชมหน้าตาของไก่ 9 ชิ้นคุ้มนะครับ 3 วันรีบเลยนะครับ รีบเลยครับรีบเลยครับรีบเลยโอ้ย แอดก็รีบเกินไปนะครับ ก็ลิ้นพันกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมไก่กัน ว่าได้เยอะแค่ไหน มาแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะเพิ่มซอสพริกให้หรือยังคะ
หน้าตาของ ขอเพิ่มหน่อยขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณมาก เอารับนี่ก่อนนะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ได้หมดละ เราก็ได้มาแล้ว จีเจ ดูสิข้างในมีอะไร นี่อ่านว่าอะไรเนี่ย แอด เจน อ่านหน่อย
ลดการกินไก่คงไม่ไหวแต่ลดการใช้พลาสติกอ่ะของชัวร์ลดพลาสติกนะคะเป็นการลดเป็นการรีไซเคิลได้
อ๋อกระดาษ
โอ้ ขวดยากไหม
อ๋อจากกล่องพลาสติกอ๋อเปิดยากไม่ยากครับ
จากฝาพลาสติก
แทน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 ว้าวดูหน้าจีเจหน่อย ไม่เห็นจีเจเลยทางนี้หน่อยตรงกลางหน่อยสิ หน้าจีเจว้าวไหมกลางไม่เห็นเลยนะ ไม่เห็นอ๋อ
แม่ได้ขอซอสพริกเพิ่มไหมอ่ะ
นี่
ขอครับ
ไอ้
ว้าว199คุ้มไหม
คุ
คุ้มมาก
9 ชิ้น
ว้าวว้าวเลย ว้าวจริงๆ3 วันเท่านั้นนะครับ นี่เรามีซอสพริกเยอะเลย ว้าวว้าว เยี่ยม ดีเจขอภาพคู่ ถ่ายหน่อย หน่อยหน้าหน่อย
หนึ่งสอง
โอเค
นิ้วซื้อกลาง
ว้าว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  ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tampaidoo ด้วยครับ สวัสดีครับ ฝาก FC ทุกท่านกด Super Thanks
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Tampaidoo ด้วยครับ